ถ่ายวิดีโอก่อนสวัสดีครับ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 อุ๊ยน่ารักจังเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอุ๊ยเสื้อน่ารักอ่ะไม่มีเสื้อแจกเราเหรอ
มีนะครับเดี๋ยว
เป็นดำรงตำแหน่งประธาน YEC หอการค้า YEC จังหวัดสุรินทร์นะครับยินดีที่ได้รู้จัก
สวัสดีครับ
แล้วก็คนนี้รองประธานของ YEC แนะนำตัวหน่อย
ครับชัยภูมิเจริญภูมิงามนะครับเป็นรองประธานนะครับของ YEC ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะหนูชื่อเมษานะคะหนูถนัดเล่นเต้นค่ะแล้วก็
สวัสดีครับผมชื่อแมทครับอยู่ม.6เป็น
ค่ะชื่ออาทิตย์นะคะก็ค่ะชื่อยูค่ะถนัดเล่น
ตื่นเต้นครับ พี่เขาดูมีภูมิฐานดีครับ
จริงๆตอนนั้นตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่า เป็นครั้งแรกเนาะที่แบบเรามาอะไรอย่างนี้ครั้งแรก ก็ ตื่นเต้นค่ะ
อธิบดีโรงมหาลัยหรือผอโรงเรียนครูใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่า ตัวส่วนตัวก็ร่วมงานกับ YEC ก็คือไปแข่งของรายการ YEC เยอะค่ะ ที่เขาเป็นคน จัดงานอะไรแบบนี้ค่ะ
เรารู้สึกตื่นเต้นดีครับ แล้วก็ ไม่คิดว่าจะได้เจอพี่เขาครับ
แล้วพอได้เจอ พี่ต่อตัวจริงก็ตื่นเต้นมากๆ
มาที่เราได้ยินกัน พวกคนเหล่านี้เขามีงบ
ผมรู้สึกสุดยอดเลยครับ เห็นเขาโอ้โห Amazing อ่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพิ่งเคยเจอครั้งแรก
คือ พี่เขาเดินเข้ามาใช่ไหม เปิดประตูทีออร่าพุ่งอ่ะ คือรู้เลยว่าต้องมาจากหอการค้าแน่ๆ นั่นแหละแน่ๆรู้แน่ๆ
ทีเนี้ย บางทีอ่ะเขานั่งอยู่ในโต๊ะทำงานตัวเองเขามีเงินอยู่ล้าน2 ล้าน3 ล้าน10 ล้าน เขาจะต้องแน่นอนเขาต้องใช้งบเพื่อประชาชนแต่เขาไม่รู้ว่าจะต้องใช้งบไปทางไหนหรือเขาต้องใช้งบยังไงเขาก็จะเขียนเอา
คือโครงการแรกของผมนะครับ คือผมอยากให้มีแบบเป็นโครงการ Random Dance ครับเพราะว่าผมอยากให้สุรินทร์เนี่ยเป็นจังหวัดที่มีความบันเทิงที่มากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าส่วนมากที่ผมสังเกตคือจะมีแค่น้องๆที่แบบไปทำ cover ใน YouTube แบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จริงจังมากแต่ว่าผมแบบรู้สึกว่าอยากให้แบบว่าทางจังหวัดช่วยสนับสนุนคำว่าโครงการนี้มีแบบทุกๆเดือนทุกๆสัปดาห์แล้วก็ว่าไปครับ
อ๋อเหมือนเทศกาลไอดอลใช่ไหม
เหมือนเทศกาล
ไม่ได้เสนอค่ะแต่ หนูเห็นด้วยกับมิวหนู คิดด้วยกันกับมิว ขอเปิดห้องซ้อมค่ะ
เสนอห้องซ้อมเต้นค่ะที่เป็นห้องซ้อมฟรีแต่ว่า จะมีการแบ่งของแต่ละทีมอะไรแบบนี้ค่ะเป็นของ cover ของสุรินทร์
ถือว่าเป็นประโยชน์มาก
ๆใช่
อ๋อสิ่งที่ผมเสนอก็คือเรื่องเพิ่มเส้นแบบเส้นสุรินทร์ขอนแก่นเงี้ยครับคือเป็นเพิ่มรถอะครับเพราะว่าบางทีผมเห็นต้องยืนอะ ต้องยืนเป็นชั่วโมงเลยครับบางคนนะ
เรื่องไฟตอนกลางคืนครับก็รู้สึกว่าตอนกลางคืนมันมืดเวลาคนเดินมันไม่ค่อยเห็น
เห็นด้วยมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นประโยชน์มาก
แบบว่าข้างทางริมฟุตบาท
อ๋อ
รู้สึกว่าเป็นประโยชน์ต่อคนในสุรินทร์ดีครับทั้งเรื่องถนนรถ เรื่องไฟเรื่อง เกี่ยวกับ cover dance อะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับห้องซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นประโยชน์ต่อเด็กๆดีครับแล้วก็ คนในพื้นที่ด้วยครับ
ที่กำลังมองว่าหนึ่งจะให้วงเราไปแสดงบนเวทีในงานมา
ตื่นเต้นมากครับก็คือเอาจริงก็ไม่ได้มีข้อมูลมาก่อนครับเพราะว่าพูดไปเลยครับไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวเลขไม่ได้พูดแบบว่าเรื่องการ ผลที่จะได้กำไรอะไรอย่างงี้ไม่มีอะไร ไม่ได้พูดเอ้ยยังไม่ได้คิดถึงตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็คิดได้แล้ว
ก็ดีครับ
คิดว่าอยากได้จริงๆค่ะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วในสุรินทร์ไม่ค่อยมีพื้นที่ห้องซ้อมที่ฟรีหรือว่า มีประโยชน์ต่อคนในสุรินทร์ค่ะที่เต้นเพราะส่วนมากก็จะเป็นห้องซ้อมที่เสียตังค์ซึ่ง เด็กๆส่วนมากก็ไม่ค่อยจะมีงบเท่าไหร่ค่ะ
ฝากพี่ๆพิจารณาเรื่องเปิดห้องซ้อมด้วยนะคะ เพราะว่ามันอยากได้จริงๆค่ะก็ขอบคุณค่ะ
ก็ฝากพี่ๆพิจารณาที่เพื่อนๆเสนอไปด้วยค่ะ อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆ
แต่ฝากก็คือ อยากเจอพี่เขาอีกครับ
อยากบอกว่า อยากเจอพี่อีกครับ อยากคุยกับพี่อีกเพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนกันครับ เกี่ยวกับ ความคิดของเด็กๆรุ่นนี้ที่อยากให้ทุสุรินทร์พัฒนาไปด้านไหนครับ แล้วก็อยากให้พี่ๆทำเกี่ยวกับนโยบายนี้ให้ได้ครับ
ก็หวังว่าที่เสนอไปจะได้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนครับ
ขอให้มีห้องซ้อมเร็วๆนะคะ แล้วก็ ขอให้พี่ต่อไม่เหนื่อยค่ะ
กินอะไรอยู่ครับ
กินข้าวมันไก่ครับ
ก็ไปนี่ปลา
เนาะ
ข้าวมันไก่ค่ะ อร่อยค่ะ
ข้าวหมูแดงครับ เปล่าผมไปแล้ว ของดีครับของดี
ที่ปากแดงคือเลือดนะครับเพราะว่า
เลือดครับ
อุ้ยมีพริกหมดเลย เป็นไงคะวันนี้
ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้มากินข้าวมันไก่
เข้าถึง signature
ถามน้อง น้องเข้าถึง signature layer ข้าวต้มครับ
ค่ะเฉาก๊วยอร่อย
ก็เหนียวหนึบหนึบหนับเหนียว หวานกำลังดี